สวัสดีครับวันนี้ผมจะพามาดูไอ้ลานประมูลที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับตอนนี้ผมอยู่อยู่ที่เมืองเอ่อมาโคฮารินะครับเขตชิบะนะครับเป็นลานประมูลของบริษัท Isuzu Auction นะครับ นี่ฮะที่นี่เขาจะมาประมูลรถ นะครับทุกวันอังคารนะครับเริ่มประมูลตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา นะครับ เอ่อ ก็ใกล้ติดกับ ทะเล ชิบะนะฮะ ครับดูรอบๆนี้ครับรถที่เข้ามาประมูลนะครับจะเป็นรถ อิซูซุส่วนใหญ่นะครับแล้วก็ที่นู่นก็คือเมืองมาโคฮารินะครับที่เขาจัดงานโตเกียวมอเตอร์โชว์กัน นี่ครับรอบๆบริษัทนะฮะ นี่ครับนี่คือบริเวณที่ ใกล้กับลานประมูลนะครับ เราเดินไปดูรถกันนะครับนี่ฮะส่วนใหญ่ รถที่จะเข้ามาประมูลตรงนี้คือเป็นรถบรรทุกครับ เป็นรถบรรทุกที่เขาใช้งาน แล้วก็พอทะเบียนหมดเขาก็จะเอามาประมูล นะครับ ก็บริเวณด้านข้างก็ รอบๆนะฮะติด ก็เป็น ทางด่วนนะฮะ ครับทางด่วนที่เข้าโตเกียว นะครับข้ามข้ามอาคารไปฝั่งนู้นนะครับนั่นนะฮะ เห็นรถเห็นรถวิ่งนะครับตรงนู้นนะฮะ เห็นไหมครับเห็นรถ บรรทุกฝั่งนู้นนั่นแหละครับ เป็นทางด่วนที่เข้าโตเกียว ที่เห็นไอ้คำว่า ยู เอ็ม ตรงนั้นก็เป็นเป็นห้องประมูลนะฮะ เดี๋ยวสักพักผมจะเข้าไปประมูลข้างใน นะครับตอนนี้เราก็มาดูรถก่อนนะครับ นี่ฮะรถสภาพสวยมากนะฮะรถที่จะเข้าประมูลกัน มีของมิตซูก็มีนะฮะเป็นของนิสสันก็มีนะครับ แต่ส่วนใหญ่โดยรวมแล้วจะเป็นของอีซูซุครับ ตอนนี้เราเดินดูไปรอบๆนะฮะว่ารถสวยขนาดไหน ก็ มาประมูล ก็เขาสงวนสิทธิ์ก็เฉพาะ member นะฮะ นะครับรถที่มันมีหลายแบบครับเป็นรถดันรถเอ่อรถรถดันรถตักรถยกมีหมดนะฮะเนี่ยอย่างเช่นรถตัวนี้เป็นรถกู้ภัย นะครับมีวินมีห้อยแล้วก็เป็นรถดัม เป็นรถปูนรถบรรทุก มีทุกรถรถทุกชนิดนะฮะ ก็วันนี้เอ่อ ผมก็เดินทางออกจากบริษัทก็ประมาณตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ใช้เวลาเดินทางมาถึงนี่ก็ประมาณสองชั่วโมงครึ่งก็ ขับเร็วไม่ได้ฮะที่ประเทศญี่ปุ่นเขาจำกัดความเร็ว นะครับแล้วเป็นช่วงเช้าด้วย นี่ฮะบริเวณรอบๆบริเวณรอบๆที่ผมเข้ามาที่บริเวณที่จอดรถของลานประมูล นะครับฝั่งนู้นก็เป็น โรงซ่อมของเมืองชิบะที่ของบริษัท เจ อาร์ นะครับรถไฟ นี่ฮะ รถที่เข้ามาประมูล คน ที่เข้ามาดูนี่ก็คือเขาจะมาประมูลรถขณะนี้เวลาก็ประมาณ สิบนาฬิกา นะฮะสิบนาฬิกาเดี๋ยวดูนาฬิกาสิบนาฬิกาสี่สิบห้านาทีนะครับอีกวันสักสิบกว่านาทีผมก็จะเข้าไปข้างในแล้วฮะ นี่ฮะรถประมูล ดูนะครับนี่ฮะมีรถบัสด้วย อืม ไกลๆนี่ก็เป็นนะครับจิบะไอเป็นเมืองมาคุฮารินี่ก็เป็นรถบัส เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกัน นะครับนี่ฮะคนเริ่มทยอยเข้าไปจะเข้าไปข้างในแล้วครับ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง เดี๋ยวไปติดตามกันข้างในนะครับ โอเคครับผมก็ช็อตนี้ก็ผมจะ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูนะครับว่านี่ฮะโลโก้ของบริษัท Umax นะครับ นี่นะฮะ Umax Japan